ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีรับแจ้งเหตุยิงถล่มกันที่ร้านเหล้าใกล้กับห้างสรรพสินค้าที่ถนนนิกรพัฒนา ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยการยิงกันเกิดขึ้นในช่วงดึกของวันที่ 3 สิงหาคม มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 ราย และได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน 1 ราย นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางสาลิสา ภิรมย์รัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ศาลทหารตำรวจปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกหมู่เหล่า หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนติดตามตรวจสอบประเมินผล และประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำโดยนางลดาภาแสวงทรัพย์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำตัวแทนครูนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอให้การต้อนรับคณะกรรมการดำเนินงานและผู้เข้าแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 29 อาชีวะอุบลร่วมกับกลุ่มจิตรกรไทยและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเปิดนิทรรศการศิลปะเพื่อสายน้ำกลุ่มจิตรกรไทยชมผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า 88 ชิ้นงานจาก 64 ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับประเทศพร้อมร่วมลงนามความร่วมมือพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาร่วมกัน Farm and Food Camp ชวนน้องๆมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 ที่สนใจเข้าศึกษาต่อคณะเกษตรศาสตร์ ปีการศึกษา 2566 เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการสร้างทัศนคติและแรงจูงใจเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของคณะเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รอบที่ 2 วันที่ 27-28 สิงหาคม 2565 รอบที่ 3 วันที่ 10-11 กันยายน 2565 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่ลานอเนกประสงค์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการฟันสวยยิ้มใส วัยฟันน้ำนม ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความตระหนักด้านทันตสุขภาพ ใส่ใจดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีของเด็กก่อนวัยเรียน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี จัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ 29 ระดับภาค กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 3-5 สิงหาคม 2565 ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี มาร่วมฉลองความสำเร็จ 10 ปีเพื่อ save โลกกับเราในงานเทศกาลกินสบายใจ ห่างไกลโรคปี 10 ภายใต้คอนเซปต์ ซื้อเรา save โลก -2 องศาเซลเซียส ในวันที่ 6-7 สิงหาคม 2565 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ห้างสุนี จังหวัดอุบลราชธานี อุตุอุบลพยากรณ์วันนี้อุบลเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ติดตามสถานการณ์ฝนตก เฝ้าระวังน้ำท่วม ภัยหนาว ฝุ่นควัน ในจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ Open Chat เตือนภัยพิบัติอุบลราชธานี